รายการโพธิรักษ์ โพธิกิจ ตอนที่ สิบสาม พุทธสถานสันติอโศก วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้
วันนี้พ่อครูก็ต้องทำดีท็อกตั้งแต่ตอนตีสี่ครึ่งเลยครับ เพราะว่าต้องไปตรวจร่างกายเอ็กซเรย์ก็เลยต้องดีท็อกแต่เช้า
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลครับ ไปถึงก็หมอโตหมอประธานวาทีสาธกกิจก็ดูแลพ่อครูนะไปตรวจร่างกายตรวจแลบซึ่งก็ต้องทำการเจาะเลือด
อ๋อ
อ่า แล้วก็เอาไปตรวจ
ครับ
ประมาณเจ็ดโมงครึ่งก็เจาะเลือด
ครับ
อ่า แล้วก็ทำการใส่น้ำเกลือไว้นะ แล้วก็เพื่อเวลาไปตรวจเอ็กซเรย์อย่างอื่นเนี่ย จะต้องมีการให้ใส่น้ำเกลือไว้
อืม
เจาะเลือด โห เจาะไปตั้ง สามสิบ ซีซีนะ ก็หลังจากเจาะเลือดตรวจเสร็จแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ปอด
ครับ
เอ็กซเรย์ปอดเสร็จแล้วก็มีการตรวจอัลตร้าซาวด์ก่อนนะ อัลตร้าซาวด์คือใช้คลื่นเสียงไปตรวจอวัยวะภายในนะ บริเวณตับและตับอ่อน ตามที่เห็นในภาพ แล้วก็
อืม
ไปทำเอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ นะ เอ็ม อาร์ ไอ ก็จะดูอวัยวะภายใน
ครับ
ที่มีความบกพร่องผิดปกติอะไรหรือเปล่า ก็จะตรวจดูในรายละเอียด ภาพที่เห็นก็เป็นเครื่องอัลตร้าซาวด์ที่เขาตรวจลงไปถึงตับและตับอ่อน
อืม ดูอวัยวะภายใน
วันนั้นก็ยังไม่เห็นอะไรที่ผิดปกตินะครับ ซึ่งต้องไปฟังผลต่ออีกในในภายหลัง
อืม แต่จากโรงพยาบาลก็ พ่อครูก็กลับมาทำงาน แล้วก็เตรียมที่จะเทศน์ในตอนเย็นด้วย พอดีวันนี้มีพิเศษ หลังจากที่พ่อครูเทศน์ในรายการจบแล้วเนี่ย ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งนะ เป็นผู้ที่สนใจธรรมะมากๆ แต่จะเป็นผู้ใหม่หน่อย พวกเราจะไม่ค่อยเคยเห็น เขาก็จะมาถามเปิดเผยสภาวะ บอกว่าโอ้โหเคยไปศึกษาไปปฏิบัติที่สำนักอื่นเนี่ย เขาให้อยู่แต่ในห้องนะ ถึงเวลาเขาก็จะเอาอาหารมาส่ง แล้วก็จะนั่งนั่งตลอดเลย ไม่ได้เจอภาษาไม่ได้มีอะไรเลย ปรากฏว่าพอเขากลับไปที่บ้านเนี่ย
อืม
เขาไปเจอหลาน
อืม
อารมณ์ขึ้น <laughs> ไปโกรธหลาน
อืม
ก็พอดีว่าเขานะเขาได้ยินนะได้ยินพ่อครู เทศเสียงพ่อครูเนี่ยเทศไปเขาก็ได้ยินจำไว้ที่ ในมันระลึกขึ้นมาได้ พ่อครูบอกว่า อะไรนะต้องมีภาษา
น่ะมันพ่อครูเทศเรื่องวจีสังขารพอดี
อืม
เขาก็เลยนึกออกโอ้โหเรากำลังจะพูดคำไม่ดีออกไปกำลังจะด่าหลานพอดี เอ้นี่มันวจีสังขารแบบพยาบาทสังขารนะนะ
อืมพอดี
เขาก็เลยระงับทันเห็นไหมจับอ่านอาการจิตเลยมันสังขารเป็นวจีสังขารแล้วแต่ยังไม่ออก
อืม อืม อืม
แล้วก็อ่านปรมัตถ์ทัน
อืมก็เลยหยุดได้
ก็ลด หยุดได้
โอ้โห
แล้วหยุดไม่พอมันรู้เหตุแล้วต่อไปเอ๊ะมันจับทันมันก็เริ่มโกรธน้อยลงด้วย
ครับ
ซึ่งต่างจากวิธีเก่าที่เอ๊ะ
อืม อืม
มันดูเหมือนจะโมโหเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
แต่อันนี้เห็นเลยว่าเออมันลดไปเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม อืม
ว่างั้นนะ
อืม
อ๋อก็เป็นผลการปฏิบัติ
เหมือนท้อใจอะค่ะว่าแบบว่า
เรามาผัสสะไว้อย่างนี้นะพอเราเรียนรู้อย่างนี้เนี่ยหลานทำเออผัสสะแล้วก็ได้เรียนอย่างนี้ลดอย่างนี้ลดนี้ลดอันนี้ได้หมดแล้วไปข้างในนะมันของเราเองเบาแล้วเราก็มีภูมิพื้นฐานมีภูมิธรรม มีภูมิคุ้มกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหลือในก็ไปเรื่อยๆละเอียดละเอียดเข้ามันง่ายไอ้นี่ไปทำละเอียดแล้วอย่ามารู้นอกเนี่ยยาก
ที่ตัดสินใจ
ไม่ไม่ค่อยจริงหรอก
ที่ตัดสินใจกล้ามาหาพ่อท่านเพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งที่พ่อท่านอธิบายว่าเราอย่าไปสะสมเหมือนกับว่าใส่ในกระปุกออมสินถ้ามันมีตัวโกรธตรงนี้เราอธิบายเรื่องวจีสังขารคือโยมเกิดเอ่อมันเหมือนกับสถานการณ์บางอย่างที่แบบว่าถ้าเจออันเนี้ยโยมจะกำลังจะอ้าปากแล้วก็สบถนะคะ แล้วแล้วตอนนี้ฟังพ่อท่านทันคือวันนั้นอ่านพอเจอเหตุการณ์ปุ๊บอ่านทันพอดีทันเวลาพอดีเราก็เห็นมันกุ่นๆอยู่ข้างใน
อ๋อ
มันอยู่ข้างในแล้วนะเจ้าคะพอดีฟังพ่อท่านเสียงแว่วเข้ามาก็เลยบอกว่าอืมยังไม่ออกไปเป็นวจีกรรม มันเป็นแค่วจีสังขาร
เออ
พอพอเห็นตรงนี้ก็เห็นแบบว่ามีการพัฒนาขึ้นประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่รู้สึกดีใจแต่รู้สึกดีใจเพราะว่าที่ผ่านมามันไม่ได้เลยแล้วยังพุ่งกลับนะคะก็เลยคิดว่ามาที่นี่
โอ้ โห
เดี๋ยวกลับไปดูที่
ซึ่งก็จะเห็นเลยว่าพ่อครูก็ มีผู้นิมนต์ไปตรวจโรคตรวจอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรากลัวที่ไปตรวจโรค
อืม
เพราะเรากลัวจะเจอ
อืม
ความบกพร่องความผิดปกติ ก็เหมือนปฏิบัติธรรมแบบไม่เจอผัสสะนะครับ
ครับ
คือเราก็มีกิเลสอยู่นะ แต่เราก็ไปหลบไม่เจอ
ครับ ครับ
โมโหคนก็ไปนั่งในห้องดีกว่าอะไรเงี้ย
ซึ่งมันน่ากลัวมากกว่านะ
ซึ่ง น่ากลัว
ไม่เจอของจริง อืม
แต่นี่เราไปตรวจ เจอซะเราได้รีบรักษา
ครับ
รักษาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราเป็นอะไร
ครับ
ทุกอย่างมีทางรักษาโดยเฉพาะโรคทางจิตนะครับ ก็อ่านกามและพยาบาทในวจีสังขารแบบ แล้วเราก็กำจัดต้นเหตุที่ถูก เขาก็เริ่มลดจริงๆ คำสอนพระครูเนี่ยก็เป็นประโยชน์ เข้าถึงจิตถึงเจตสิกรูปนิพพาน นำให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ได้
พิสูจน์ได้ด้วยการปฏิบัติจริง
เป็นวิทยาศาสตร์
ครับ